สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีนะคะ หวานเองนะคะเพื่อนๆ วันนี้หวานมาอ้างกับข้าวจ้าเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะ ทอดปลาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทอดอยู่ในหม้อก็มีนะคะ ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไหมคะ เสียงปลาทอดจ้า ชะอมชุบไข่ทอดค่ะ ปลาร้านะคะเพื่อนๆจ๋า ปลาร้าค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้ยังรอปลาอีกอยู่นะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ เพิ่งนึ่งเสร็จจ้าเพื่อนๆนะคะ ผลไม้ก็จะมีกล้วยค่ะ มีเผือกด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีส้มโอด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพ่อลุงก็จะมากินค่ะ เดี๋ยวจะปอกส้มโอไว้ให้พ่อลุงก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า รอปลาสุกจ้า นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ ปอกส้มโอช่วยกันค่ะเพื่อนๆจ๋า กินด้วยกันนะคะ อ้าว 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 โอ้ย ไปปาดตัวกุ้งแล้ว ฮ่าฮ่า เพื่อนเห็น อ้าว เดี๋ยวหวานเก็บเองค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ใครมาหวานก็ไปหมดนั่นแหละค่ะ บางทีไปหาบ้านเพื่อนไม่เจอบ้านเพื่อนก็มีนะคะเพื่อนๆ กลับแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปคุยจ้า เนี่ย ทอดปลาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เกลือค่ะเพื่อนๆจ๋า หวานจ้า แต่กินอันนี้แหละค่ะเพื่อนๆ กินไม่ยุ่งยาก แกงเขียวหวานก็มีนะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ก็กินไม่หมดแล้วจ้ะ ผักก็มีถั่วพูจ้า ถั่วพูซื้อมาจ้า อันนี้ก็ซื้อมาค่ะ ทุกอย่าง 10 บาทค่ะ ถั่วก็ 10 บาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ น้องแย่แม่เขาให้มาค่ะ ลิ้นฟ้าจ้า โอเคนะคะ โอ้ ผักกระถินก็ซุกอยู่นี่ค่ะ แอบอยู่ในนี้ละค่ะ เนี่ยหวานไปเก็บมาตะกี้นี่ค่ะ ไปส่งถ่านค่ะ เพื่อนๆเห็นนะคะ หวานมาดูกันว่าเพื่อนเห็นไหม อ๋อ เพื่อนเห็นอยู่ ไปนะ ไปหาหลับหานอนนะแมงวัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โอ้นั่นไหมคะเพื่อนๆส้มโอ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะขอชิมก่อนนะคะ กลับปลาไปด้วยค่ะเพื่อนๆ อยู่ง่ายๆสบายๆค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้ยุ่งยากหรอกบ้านหวานน่ะ เอาที่สบายนะคะเพื่อนๆจ๋าใครหิวใครอยากอะไรก็กินไปเลยนะคะแมงวันอย่ามานะอย่ามานะเดี๋ยวฉันจับลงหม้อนะคะ มานะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันทุกคนเลยค่ะ เพื่อนที่มีช่องเพื่อนที่ไม่มีช่องก็มีค่ะมากินด้วยกันนะคะ เพื่อนเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะใครอยากอะไรใครก็กินเลยนะคะอาถั่วพูไม่พอใจอะไรจ๊ะ นะคะเพื่อนๆ งานปอกง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะทำไปปอกเนี้ยมา <laughs> ง่ายๆค่ะ ง่ายค่ะปอกเนี้ยค่ะ ค่ะ ส้มโออร่อยค่ะเพื่อนๆกุ้งใสๆเลยค่ะ ยำใส่กุ้งสดก็อร่อยนะคะเอากุ้ง ซื้อกุ้งอยู่ตลาดมาเรามาลวกแล้วมันเป็นยำลวกกุ้งสดไม่ใช่กุ้งแห้งอะนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาชิมด้วยเนาะ ดูปลาไปด้วยค่ะเพื่อนๆ หวานให้ทายว่าหวานทอดปลาอะไรอยู่เพื่อนๆทายเลย หวานจะออกมาอ้างเพื่อนๆทายนะคะหวานทอดปลาอะไร นะคะหวานทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ กินง่ายๆอยู่ไม่ยุ่งยากค่ะเพื่อนๆมีอะไรก็กินค่ะตามภาษานี่แหละค่ะ ตามภาษาบ้านๆเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ ในวันไปนะไปนะ จับลงหม้อนะคะ เดี๋ยวอันจะเอาปลามาอ้างเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆในใจมีปลาอะไรคะเพื่อนๆให้ทายค่ะ ทายว่าปลาอะไรจ้า ทายว่าปลาอะไรจ้า ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ร้อนๆเลยจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะนั่นเห็นไหมคะตัวบักเอฟเลยค่ะ ไม้สวยด้วย นี่ก็จะมาลงไว้ตรงนี้นะคะใครอยากใครก็กินนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งมาเปิดเพลงนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็มีเพลงค่ะ หิวข้าวหรือหิวผลไม้คะเพื่อนๆบอกได้นะจ๊ะหรือจะกินกล้วยกินส้มโอหรือจะกินเผือกก็ได้นะคะอันนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็นึ่งเผือกไว้จ้า เนี่ยค่ะ อยากก็เข้ามา กินได้ค่ะเพื่อนๆใครหิวใครแวะมากินได้นะคะอร่อยค่ะเพื่อนๆอุ๊ยแมงวันนี้เดี๋ยวเธอเห็นนะเห็นนะตะกี้เนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆอันปอกง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋า อ้าว ไม่จบใช่ไหมแมงวัน ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจเนาะค่ะ เนี่ยอันปอกง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทำกับข้าวไปให้พ่อลุงกินค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ กุ้งสวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะกุ้งตัวใสๆจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะแป๊บนึงก็เสร็จแล้วจ้าเห็นไหมคะ วันนี้ก็กินอันนี้แหละค่ะแถวๆนี้แหละค่ะเพื่อนๆมาแรงวันเดี๋ยวเธอเดี๋ยวฉัน นี่ค่ะอันนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะเสียดายค่ะ <laughs> เอา ชีวิตง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะอร่อยไหมคะทีนี้ กับข้าวอร่อยไหมคะนี่กระติบข้าวก็อยู่ตรงนี้จ้าเห็นไหมคะเพื่อนๆอยู่แถวนี้แหละจ้าอาหารจ้า แกงก็มีนะคะแต่ว่าไม่กินค่ะจะกินข้าวเหนียวกับอันนี้ละจ้าเฮ้ยแมงวันกินก่อนสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า